แล้วมีเสียงไก่ด้วยนะ
ได้ ยิ่งดีฮะ
นี่ ถ้าอย่างนี้
เออเลิศอ่ะบะหมี่พี่ชื่ออะไรนะลืม
โหน่งชะช่าบะหมี่เกี๊ยวครับผม
ไงล่ะ
สัญญาแล้วนะว่าจะเอามาทั้งคันนะ
เอามาย
วันนั้นจะเอา
กร้านมาเลย
กุมารที่บ้านมาด้วย
โอ้กุมารชอบทาน
หมายถึง
เลี้ยงกุมาร
บะหมี่
ชอบพี่รู้จักไหม
กุมารแพ้บะหมี่พี่โหน่งอย่างแรง
ชอบมาก
พยักหน้านี่คือรู้จักกุมารเขา
เขาให้เขาส่งไปให้เขาส่งเป็นห่อไปให้
สามีเขาไงฮะ
สัญญาไว้แล้วเดี๋ยวจะยกมาทั้งรถเข็นเลย
ขอบคุณครับ
ฝากไปบอกพี่เท่งนะคะแล้วก็พี่
อ่ะฮะ
พี่มัม
หม่ำด้วย
ว่า
วันหลังมารายการเราบ้างอย่างนี้
ก็มาครบทั้ง6คนเลยไม่ดีเหรอ
โอ
พ้อเสร็จแล้วฉันจะยืนกันตรงไหนมัน
ยอันนั้นก็จะ work
ที่มันแคบ
เอาไปเรากลับไปตลาดกันต่อ
นะ
เอามาทีละคน
โอ้เดี๋ยวเรากลับไปดูกันต่อว่าเป็นยังไงค่ะ
ข้าวผัดสีชมพูว่าเก่าแล้ว ในตลาดบางใหญ่เก่าก็มีคนเก่าๆยิ่งกว่า เพราะเป็นขาใหญ่ประจำตลาดที่มายืนแซวเฮียโหน่งอยู่ด้วย
ไม่ผอมแต่น่ารัก เอากับเขาสิเอา ชื่ออะไรเนี่ย
เป้า
โอ้ เจ๊เป้า โอ้เอา บอก เอาเหรอนี่แสดงว่าเก่ากันในตลาดเนี่ย เจ๊เป้าเจ๊เป้าคุมที่นี่คุมที่นี่
เจ๊เป้าของเราขายกะปิ แต่เจ๊เป้าขายใหญ่ที่นี่เขาขายโจ๊กค่ะ ขายใหญ่ประจำตลาดตัวจริง ที่สำคัญเป็นแฟนคลับข้าวผัดสีชมพู และอีกสารพัดเมนูของเจ๊กุยด้วย ไม่ว่าจะเป็นราดหน้า ผัดซีอิ๊ว ผัดไทย แต่ละอย่างอร่อยแบบดั้งเดิมทุกจาน อย่างผัดซีอิ๊ว นอกจากต้องผัดเส้นให้หอมด้วยน้ำมันหมูแล้ว เจ๊กุยยังใส่เต้าเจี้ยวลงไปผัดอีกด้วย
อันนี้กำลังทำนะฮะผัดซีอิ๊วนะฮะเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วใส่เต้าเจี้ยวอะฮะ
ผัดสิ ค่ะ ใส่ค่ะใช้เต้าเจี้ยวมาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็ใส่เต้าเจี้ยวใส่ราดหน้าค่ะ
สูตรโบราณโบราณเลย
ค่ะ
ใส่เต้าเจี้ยวเพิ่มรสชาติให้กลมกล่อม และยังช่วยให้เส้นหอมด้วยค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วหวานคลุกเคล้าให้เข้ากัน ผัดให้เส้นแห้ง หอมกลิ่นไหม้กระทะอ่อนๆ จากนั้นก็ตอกไข่ลงไป
ไข่เป็ดอีกแล้ว
ไข่เป็ด สวยมาก
วันหนึ่งไม่มีไข่เป็ดเนี่ยผมถามหน่อยเจ๊กุยจะเลิกอาชีพนี้ไหม
เขาต้องหามาให้
ยังไงยังไงก็ต้องใช้ไข่เป็ดค่ะ เพราะอร่อย มัน สีสวย ตามด้วยผักคะน้ากรุบกรอบผัดให้สุกก่อนคลุกเคล้าให้เข้าเส้นค่ะ
รู้ต้องรู้วิธีเร่งไฟด้วย
ค่ะ
อ๋อให้ผักมันสุก
ค่ะ
โอ้โห กว่าจะได้แต่ละจานแต่ละจานนี่เนาะ
ทำทีละจาน ผัดทีละอย่างกว่าจะเสร็จ ยืนผัดจนอร่อยก่อนลงจานค่ะ ความใจเย็นก่อนผัดคือเคล็ดลับความอร่อยของเจ๊กุยเลยล่ะค่ะ
ใช้ได้ไหมคะ
ผมเนี่ยปกติกินอะไรก็แล้วแต่ผมต้องปรุง
ค่ะ
แต่ของเจเนี่ยผมไม่ปรุงเลยไงบอกได้เลยว่าอร่อยจริงๆสุดยอดอยากให้มาลองฮะ
น้ำลายจีไหลนี่แค่ผัดซีอิ๊วนะคะต้องลองผัดไทยเจ๊กุยรับรองติดอกติดใจไม่รู้ลืมเพราะเคี่ยวน้ำผัดไทยด้วยการคั้นน้ำมะขามกรองเอาแต่น้ำเคี่ยวกับน้ำตาลปึกอย่างดีเท่านี้จริงๆค่ะที่เหลือก็ไปปรุงรสหน้าเตาร้อนๆซึ่งเคล็ดลับการทำผัดไทยก็คือกากหมูกรุบกริบที่ใช้ในการผัดเนี้ยล่ะค่ะ
ใช้นี้มาตลอด
นี่มันเป็นกากหมูด้วยนี่
กากหมูค่ะ
มันจะอร่อยตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
จ้ะ
อะไรนะฮะเต้าหู้
เต้าหู้ค่ะ
กระเทียมนี่ขาดไม่ได้
ค่ะ
ความหอมมันตีขึ้นมาเลยนะ
ค่ะ
ทุกอย่างต้องมีหมู
ค่ะต้องมีหมู
เส้นเล็กรู้สึกว่าจะเล็กมากเลยนะฮะ
ค่ะเล็กค่ะ
มันเป็นเส้นหมี่เลยนะ
ค่ะ
ค่อยๆผัดค่อยๆปรุงด้วยน้ำผัดไทยที่เคี่ยวมาจากบ้านตามด้วยกุ้งแห้งตัวกำลังดีตั้งฉ่ายและพริกป่นบดละเอียดที่ทำเองกับมือผัดทุกอย่างให้เข้ากันแล้วตอกไข่เป็ดลงไป
ไข่เป็ดอีกแล้ว
ไข่เป็ด เพราะร้านนี้จะใช้ไข่เป็ดอย่างเดียว
ปกติทานไข่เจียวนี่ใช้ไข่อะไรฮะ
ไข่เป็ดค่ะ
เอาเลย
จ้ะ
แหม่ท่าทางจานนี้จะอร่อยนะคะจากนั้นก็ใส่ใบกุยช่ายลงไปใช้เวลาพอควรในการผัดค่ะทำเอาเฮียโหน่งของเรายืนขาแข็งเลยทีเดียว
ผมว่าอะไรที่แบบรีบๆเนี่ยผมว่า ไม่ค่อยอร่อยหรอก
นะ
เนี่ยค่อยๆทำไปทีละนิดทีละหน่อยลูกค้ายืนรอกลืนน้ำลายกันเนี่ย บวกกับความหิวด้วยนะนี่แหละ
เสร็จแล้วค่ะผัดไทยโบราณเส้นเหนียวนุ่มครบเครื่องโรยด้วยต้นหอมผักชีถั่วลิสงบดหยาบคั่วเองอุปกรณ์การกินที่นี่เขาใช้ตะเกียบค่ะเสิร์ฟพร้อมผักเต็มเต็มจานทั้งใบกุยช่ายต้นหอมถั่วงอกมะนาวครบเครื่องแบบนี้จานละแค่35 บาทเท่านั้นเอง
หอมไหมฮะ <laughs> สามคนกลืนน้ำลายเลยนะ พี่เมียวพี่หนูแหม่ม พี่รถเมย์ตากล้องโอ้โหกลืนน้ำลายครับผม
กินไม่เหลือไม่เผื่อใครเลยนะคะเนี่ยสุดยอดผัดไทยเจ๊กุยต้องยกนิ้วให้จริงๆ
เจ๊กุย
ค่ะ
ผมว่านะ มันจะเคี้ยวไปโดนกากหมูอ่ะ
ค่ะ
กรุบๆนะ
จ้ะ
โอ้ยยิ่งพูดยิ่งอยากกินมากๆแต่ต้องรีบไปนะคะไม่งั้นรอคิวนานเพราะเจ๊กุยยืนผัดคนเดียวทีละจานทีละถุงแต่ไม่ว่านานแค่ไหนขาประจำก็ไม่หวั่นค่ะ
นานไหมฮะมารอ
นานครับบางที2-3 ชั่วโมงแล้วมันอร่อยอ่ะแฟนเขาชอบ
นานค่ะ บางทีเป็นชั่วโมงอะค่ะ
อืม แล้วทำไมต้องรอนะฮะ
ก็อยากทานนะคะ อร่อย
ไม่น่าเชื่อแต่แกผัดช้านะ ช้าแต่มีคุณภาพ แต่ต้องรอ ยังไงก็ต้องรอ
การันตีความอร่อยจากขาประจำแบบนี้เฮียโหน่งขอยกนิ้วให้เลย แถมร้องเพลงเป็นกำลังใจให้คนผัดอีกด้วยค่ะ
กุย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 เจ๊กุยเจ๊กุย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 ผัดไปด้วย กุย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 
ไม่ได้ไปทำงานอะไรเลย ให้ไปช่วยเขาขายกินอย่างเดียว
กินอย่างเดียวเลยครับผม
นั่นน่ะสิไม่เห็นพี่ผัดเลยสักตึ๊ดนึง
หลายเมนูฮะเดี๋ยวมีฮะเดี๋ยวมี
เดี๋ยวมี
มี
แต่ขอคุยเรื่องนี้ก่อนได้ไหมเสียงว่าพี่โหน่งเป็นหางเครื่องมาก่อน
อ๋อเหรอครับ เคยเป็นหางเครื่องมาก่อน วงสอนชัยกับวงสายันครับผม
เมื่อก่อนพี่ผอม
ตอนก่อนผอมครับผอมน้ำหนักเท่าไหร่30 โลมั้ง
จริงเหรอ
โอ้ยังเชื่อผม
เนี่ยมาหลอกเราอะ
แต่ผอมครับผอมมาก
ตอนเด็ก
ผอมแบบผอมเลย
สเต็ปสเต็ปสเต็ปไก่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  ปัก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 ฉันพอพูดถึงเพลงไก่ฉัน
ไก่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 
อ๋อ ได้ดีนะ
ๆการบริหารแขนไปในตัว
อ้าวได้ช่วงแขนนะ
ได้ด้วยได้
แต่ถ้าจะให้ช่วงขาก็ย่อตัวไปนิดนึงก็ไปเรื่อย
มันไม่ขึ้น ย่อเดี๋ยวมันไม่ขึ้น
อันนี้แหละตัวเมื่อยเลย
ๆนี่หันไปงงแล้วไหนพี่หนุ่มไหนพี่เหมียว
สำหรับพี่หนูขอใช้คำว่าจ้าบเลยนะดีไหมอย่าง
แล้วแต่ว่าดีก็ดี
ดีดีดีอย่างกระทะของเจ๊กุยเองหนูขอใช้คำว่าจ้าบเหมือนกันแต่เดี๋ยวดูนะว่าทำไมถึงเรียกคำว่าจ้าบสักครู่เดียวค่ะ
อ๋อมีย่อ